สวัสดีครับ วันนี้พี่จินจะสอนวิธีการทำคะแนนใน Alive นะครับ เพื่อให้เราได้คะแนนวันละ 55 คะแนน เบื้องต้นก็กดคำว่ารับคะแนนก่อนนะครับ แล้วก็อันนี้บังเอิญพี่กดเช็คอินไปแล้วนะครับ ทีนี้ในแต่ละวันเนี่ยก็จะมีเรื่องของแคลอรี่นะครับ ก็เราสามารถถ่ายรูปอาหารไว้ล่วงหน้านะครับ แล้วเราก็แชร์ เวลาแชร์เนี่ยแชร์ไปที่ไหนก็ได้นะครับ อย่างนี้ผมก็มีไลน์อีกไลน์หนึ่งนะครับ ที่เปิดไว้สำหรับส่ง เราไม่จำเป็นต้องส่งไป เขาเรียกอะไร ไลน์ที่เราใช้ประจำประจำหรือไลน์อะไรก็ได้นะครับ หรือเพื่อนก็ได้วัตถุประสงค์เขาต้องการให้เราได้มีการแบ่งปันนะครับ ก็จะได้คะแนนมาแล้ว แชร์บุคลิกภาพ อันนี้ก็ผมคอมเมนต์ไปแล้วว่ามันก็แชร์บ่อยจนแบบไม่รู้จะแชร์ไปไหนแล้ว เราก็แชร์เข้าตัวเองอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็อันนี้ดวงนะครับก็แชร์ไป ดวงเนี่ยผมก็คอมเมนต์ไปแล้วเหมือนกันว่า <laughs> เราจะแชร์ไปให้ใครแชร์ให้ตัวเองก็ได้เนาะ โอเค ทีนี้มาดูโปรโมชั่นต่างๆนะครับ อันนี้เราสามารถแชร์อะไรก็ได้ วันนี้พี่จินขอแชร์แก๊ปละกันนะครับ ก็ประมาณว่าให้คนได้เข้ามาดูใน Facebook เรานะครับ หรือว่าดูในอะไรก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะแชร์ลง Facebook นะครับ ก็ประมาณนี้ โอเค ก็รับคะแนนเรียบร้อยนะครับ ประมาณนั้น โอเคครับ เสร็จแล้วใน 1 วันเราก็ทำวันละครั้งพอ เพื่อให้สะสมคะแนน ตอนนี้คะแนนก็เยอะอยู่นะครับ โอเคทุกวันนะฮะ เวลาเราจะแลกคูปองใดๆ เราก็เข้าไปกดแลก อย่างอันนี้จริงๆมีเหลือที่ผมอยากแลกก็คือเป็นแก๊ปนะครับ เดี๋ยวรอก่อน ยังไม่ถึงเวลานะฮะ โอเค สวัสดีครับ